สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันนะคะ กับแนวทางนะคะ ทุกคน ตำลาวแซ่บๆ นัวๆ ของเรานะคะ งวดประจำวันที่ 14 นะคะ 14 ทุกคนนะคะ มกราคม 2569 นะคะ ทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปตารางนะคะ เป็นสูตรตารางของเรานะคะ ตารางเงินแสนของเรานะคะ ช่วงนี้ก็ปังนะคะ จับคู่ได้ดีๆ นะคะ ทุกคนนะคะ มีตาราง มีสูตร B1 B2 นะคะ คลิปนี้นะคะ เอาไปพินิจพิจารณา แล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ทุกคน แล้วก็เด่นบนนะคะ เด่นบนงวดก่อนนี่ก็กอดคอกันแตกนะคะ 35 นี่รู้สึกว่าจะออกบ่อยจังเลยเนาะ ตารางของเรานะคะ แต่ว่าแอดเน้น 67 ไม่ได้นะคะ แอดเน้นไปที่แถวแถวนี้นะคะ <laughs> มันมาแถวนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ตัดแล้วออกได้ไหมคะ ตัดแล้วออกนะคะ อันนี้ตัดไม่ได้นะคะ ทุกคน ว่าคิดว่าตัดได้แน่ๆ เลยนะคะ แต่ว่ามันจะเป็น 16 หางนะคะ แอดก็จับในตารางนี่แหละค่ะให้นะคะ ลองดูนะคะ เข้า 3 งวดติดแล้วนะคะ ที่จับได้อย่างนี้นะคะ จับตารางได้ 3 งวดติดแล้ว งวดนี้นะคะ ขอให้แอดจับได้อีกนะคะ ทุกคนนะคะ ตารางเงินแสนนะคะ ทุกคน งวดนี้เข้าแค่ 6 กับ 7 นะคะ เอานี่เนาะ มันออกอะไรนะคะ 726 นะคะ โอ้ ถ้ามา 726 นี่เลิศเลยเนาะ 3 ตัวบนนะคะ 726 นะคะ 753 นะคะ 726 753 นะคะ เสียดายเราไม่มี 3 นะคะ ไม่งั้นก็เรียบร้อยกรึบเลยนะคะ ไม่มี 3 แค่ตัวเดียวนะคะ เลยบันเทิงเลยนะคะ มาดูนะคะ เด่นบนของเรานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เด่นบนของเราเข้าไปที่ 35 เลยนะคะ เด่นบนของเรากอดคอกันมาค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีสูตร B1 B2 นะคะ นี่เนาะ ให้ดูก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ สูตร B1 B2 นะคะ เอา อันนี้เด่นบนของเรานะคะ จะได้เห็นแบบชัดเจนนะคะ เต็มเต็มทุกมุมนะคะ นี่เนาะ เด่นบนของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ เด่นบนสูตร 1 นะคะ เด่นบนสูตร 1 จะมีเด่น 5 ตัวนะคะ ทุกคนนะคะ มีเด่น 5 ตัว งวดนี้นะคะ เด่นบนให้ไปที่ 0 1 2 3 4 นะคะ 0 1 2 3 4 ค่ะ เด่นบนของเราจะมีอยู่ 5 ตัวนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เด้อ 0 1 2 3 4 นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ 53 ก็กอดคอกันมาเองนะคะ ทุกคนนี่เนาะ กอดคอกันมาเองเลยนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูงวดนี้จะเป็นตัวไหนนะคะ 0 1 2 3 4 นะคะ 0 1 2 3 4 ค่ะ อันนี้เด่นบนนะคะ แคปไว้ดูก่อนนะคะ อันนี้ก็คือสถิตินะคะ สูตร B1 B2 นะคะ ทุกคนนะคะ 635 นะคะ บ้า แต่ว่าตัวนี้ไม่มี 7 เนาะ ไม่มี 7 นะคะ ทุกคนนะคะ ก็เข้าไปแล้วค่ะ เข้าไปที่สองตัวบนนะคะ สองตัวบน 53 อันนี้ก็เข้าไปที่ 67 นะคะ ทุกคนนะคะ สูตร B1 B2 เอาไว้เทียบดูนะคะ เทียบดูตัวเลขนะคะ เพราะว่าสูตรนี้มันเป็นตัวเด่นนะคะ เอาแคปเอาก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเด่นบนของเราทุกคนนะคะ เรามีเด่นบนเด่นล่างนะคะ มีเด่นให้นะคะ แอดก็จะเอาไปจับนะคะ เอาไปประกบกันกับหลายๆ สูตรนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรเก่าสูตรใหม่นะคะ เพื่อที่มันจะได้เป็นตัวเด่นออกมานะคะ ตัวเด่นออกมาแล้วก็จะสรุปให้ FC นะคะ นี่ตัวเด่นนะคะ จับไปจับมานะคะ มันก็จะเละตุ้มเป๊ะแบบนี้หน่อยนะคะ นี่เนาะ ล่างนะคะ ล่างชน 70 นะคะ มาเต็มๆ เลยนะคะ ล่างชน 70 เข้าไปที่ 7 นะคะ ทุกคนนะคะ ล่างแอดชน 70 เข้าไปที่ 7 นะคะ เอา ขอให้ปังอีกนะคะ เริ่มง่วงแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็จะมีแนวทางแบบนี้ให้ตลอดนะคะ ทุกคนนะคะ ลงให้ทุกงวดนะคะ ใครที่ชอบก็เข้ามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ แนวทางของเราก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะคะ ตามภาษาค่ะ ตามภาษานะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางตารางของเรานะคะ ตารางวันพุธนะคะ ตารางเงินแสนนะคะ ทุกคน <laughs> แอดตั้งชื่อตารางเลย ตารางเงินแสนนะคะ บ่เงินล้านดอก มันสิรวยโพด เอาเงินแสนซะก่อน ตารางเงินแสนนะคะ ตารางวันพุธของเรานะคะ เอาขยายนะคะ ขยายเห็นอยู่บ่จ๊ะ ชัดเจนดีไหมนะคะ ตารางวันพุธนะคะ ทุกคนให้ไปที่ 537 นะคะ 04869 นะคะ 53704869 นะคะ ทุกคนนะคะ 3490 นะคะ 3490 เลขกำลังวันวันพุธนะคะ เลขกำลังวันวันพุธค่ะ 3490 นะคะ ทุกคนนะคะ 3490 35 36 37 38 นะคะ 45 46 47 48 95 96 97 98 นะคะ 05 06 07 08 นะคะ แอดจะจับนะคะ 16 คู่นะคะ เผื่อใครมีตัวตัดตัวชอบก็ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ แอดก็ตัดนะคะ ตัดตามภาษาแอดนี่แหละค่ะ 35 36 37 38 นะคะ 48 98 นะคะ แล้วก็ 08 05 06 07 นะคะ ตัวที่แอดไม่ตัดนะคะ ตัวที่ไม่ได้เข้ารอบกับเพื่อนนะคะ ก็จะมี 45 46 47 95 96 97 นะคะ มาคักๆ กว่าหกคู่นี่แอดว่า <laughs> เอาแคปเอานะคะ เผื่อฟลุกเข้าบนล่างนะคะ ทุกคนนะคะ จะเป็นตัวไหนที่มานะคะ หรือจะออกตัวเก่านะคะ ตารางมันให้ 537 เด้ 04896 นะคะ เอ๊ะ รัฐบาลไทยมันออกอะไร 706 บ่ ไม่แน่เลย อาจจะเป็น 706 มาก็ได้ เออ บ่แน่ บ่แน่ค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ทุกคนนะคะ แคปก่อนค่ะ แคปสูตรตารางก่อนนะคะ สูตรตารางเงินหมื่น เงินแสน เงินล้านนะคะ โอ้ย แอดคือง่วงแท้ สิได้แต่งหน้าปกบ่น้อ คือง่วงแท้น้อ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ ถูกตามนี้เลยนะคะ ก็ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางค่ะ แนวทางนะคะ สูตร B1 B2 นะคะ มาดู B1 B2 ของเรางวดนี้แอดให้ตัวไหนนะคะ ทุกคนนะคะ B1 B2 ของเรานะคะ งวดนี้ให้ไปที่นะคะ นี่เนาะ B1 B2 นะคะ ทุกคนนะคะ ตามนี้เลยสูตร B1 B2 งวดนี้ให้ไปที่นะคะ B1 ให้ไปที่ 059 นะคะ 059 086 นะคะ 382 319 นะคะ จะมาแบบไหนเนาะ เดาทางไม่ออกเลยนะคะ สูตร B2 ให้ไปที่ 998 นะคะ 745 นะคะ แล้วก็ 883 นะคะ 764 นะคะ อันนี้แอดจะเอาตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นที่มีนะคะ เด่นชนเด่นนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาไว้ในนี้นะคะ มันจะเป็นตัวไหนนะคะ เอานี่นะคะ ได้ตั้ง 8 ตัวเลยนะคะ สูตร B1 คือ 059 นะคะ 86321 นะคะ 059 86321 นะคะ นี่คือสูตร B1 นะคะ แอดดึงสูตร B1 ลงมานะคะ เอาลองดูนะคะทุกคนนะคะ เราก็จะมีเลขดับนะคะ มีเลขดับ มีเด่นให้นะคะ มีจับคู่ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ มีแต้มให้ตัดนะคะ อุ้ย น้ำมูก น้ำมูก หายใจบ่ออกแล้วค่ะ ขออภัยนะคะ <laughs> หายใจทางปากละแอด เอาแคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เน้นและย้ำเด้อ ช่องเรานะคะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ แอดก็ขอให้แนวทางหมาน แนวทางปัง แนวทางเฮงนะคะ พา FC นะคะ ให้ได้เงินหมื่นเงินแสนนะคะ ทุกคนนะคะ แตก 3 ตัวตรงนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องนี้เนาะ ผิดพลาดตรงไหนนะคะ แอดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ คำพูดนะคะ วาจานะคะ จาบจ้วงล่วงเกินนะคะ ตรงไหนไปนะคะ ตรงไหนไอ้นี่ก็ติชมได้นะคะ แอดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ลองดูนะคะทุกคนนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ เป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ มันไม่มีใครรู้นะคะ ตัวเลขจะมาตัวไหน เราก็ทำตามแนวทาง ทำตามสูตรให้นะคะ แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ ตารางเงินแสนนะคะ ให้เบิ่งตารางเงินแสนอีกรอบนะ <laughs> แอดตั้งชื่อนะคะ ตารางเงินแสน ชื่อน่ารักนะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ